ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ ของเทศกาลพระคริสตาคมนะครับแล้วก็เราก็เหลือเวลาอีก2วัน ก็จะวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่ฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างและเราก็จบ เทศกาลพระคริสตสมภพ พี่น้องจึงสังเกตเห็นว่า เวลาที่พวกเราเตรียมคริสต์มาสรู้สึกจะลงทุนลงแรงและยาวนานพอสมควร แต่ได้มาฉลองพระเยซูเจ้าบังเกิด แค่นิดเดียว ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้บ่งบอกว่า พระเยซูเจ้าบังเกิดแน่นอนในประวัติศาสตร์ แต่ส่วนที่สำคัญที่พระองค์จะต้องทำ หรือภารกิจหรือพันธกิจสำคัญที่พระองค์ทำนั้นก็คือการไถ่บาปมนุษยชาติไงล่ะพี่น้องไถ่พี่น้องทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุก ศาสนา เพื่อจะได้เป็นบุตรของพระเป็นเจ้าอันนี้แหละที่เป็นภาระสำคัญที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำเพราะฉะนั้นเราจะออกจากเทศกาลพระคริสตสมภพ ซึ่งเราก็จะต้องเก็บดาวเก็บ ทำพระกุมารเก็บแสงสีแล้วก็จะเริ่มเทศกาลธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเราก็จะฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าและรำพึงไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้จากจดหมายของนักบุญจอห์นฉบับที่1ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายใครเล่าชนะโลกได้ถ้าไม่ใช่ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้เสด็จมาด้วยน้ำและพระโลหิต พระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ พระจิตเจ้าทรงเป็นความจริง พยาน สามอย่างก็คือพระจิตเจ้าน้ำและพระโลหิตพยานทั้งสามอย่างก็ตรงกัน พี่น้อง หลายครั้งเราจะต้องมีพยาน ในการที่จะยืนยันความจริงบางอย่าง แม้แต่ในศาลก็มี แม้แต่ในศาสนาของเราก็มี ถ้าไม่มีพยานพวกเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ย ได้เข้าใจว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าจริงๆจากการเป็นพยานที่เราเชื่อในพระเป็นเจ้านี้แหละ ที่ทำให้ลูกหลานบอกว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่ใช่เกิดก่อนเราเท่านั้นแต่ท่านก็มีพยานที่จะแบ่งปันกับเรา หลังจากที่พระเยซูเจ้าได้รับศีลล้างในน้ำแล้วเนี่ยก็มีเสียงเสียงหนึ่ง มาจากสวรรค์ยืนยันว่า ท่าน คือพระองค์เนี่ย ก็คือบุตรสุดที่รักของเรา คือเสียงของพระบิดาอย่างแน่นอนเลยทีเดียว พี่น้องครับหลังจากนั้นก็เมื่อพระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ เพราะ ถูกทรมานอย่างสาหัส แล้วก็ เลือดของพระองค์ หลั่งลงมาหยดสุดท้ายเนี่ยบนกางเขนเนี่ย ก็มี นายทหารชาวโรมันคนหนึ่ง ก็มายืนยันเหมือนกันว่านี่ไงคนคนนี้แหละผู้ชายคนนี้แหละก็คือพระบุตรของพระเป็นเจ้าอย่างแน่แท้แล้ว จากนั้นเวลาที่พระเยซูเจ้าได้ เสด็จขึ้นสวรรค์ไปหาพระบิดาแล้วพระจิตเจ้าก็ลงมาในวันเปนเตโกสเต แล้วก็ได้อบรมบรรดาผู้ที่เชื่อบรรดาผู้ที่มีความกลัว ที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าก่อนนี้และมีความกลัวเนี่ย ก็ ทำให้เกิด ร่างกายของพระคริสต์เจ้า และพระศาสนาจักรซึ่งเราก็บอกว่าพระศาสนาจักรก็คือร่างกายของพระคริสต์เจ้าเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนั้นและพระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ แล้วพระองค์ก็อยากจะบอกเราอีกว่า ความรอด พระองค์ให้แล้วนะ ขอแต่ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง ให้หลีกหนีจากสิ่งที่ผิดรู้ว่าผิดและยังทำเนี่ยก็คือคนที่ ไม่ได้อยู่ในหนทางที่ถูกต้องที่จะไปสวรรค์เลย นะครับ จากนั้นน้ำของศีลล้างบาป แล้วก็ เลือดของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนเนี่ย แล้วก็พระจิตเจ้าในวันเปนเตโกสเตหรือวันพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเนี่ย ทั้งหมดเหล่านี้ก็ยืนยัน ถึง เรื่องของพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระบิดาเจ้าอย่างแน่แท้ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าไม่มีพยานยืนยันถ้าไม่มี อะไรที่จะบอกกับเราอย่างชัดแจ้งว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบิดาเจ้าเนี่ย บางทีพวกเราก็ยังไขว้เขวอยู่ เพราะ หลายครั้ง ถ้าไม่มีตัวอย่างชีวิตไม่มี การ แสดงออกให้ลูกหลานได้เห็นเนี่ย ลูกหลานก็จะบอกปู่ย่าตายายนับถือศาสนาอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรที่ทำให้พวกเราได้สะดุดใจหรือว่าได้ประทับใจบ้างเลย ส่วนในพระวรสารในวันนี้พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าทรงรักษาโรคเรื้อน ชายคนหนึ่งโรคเรื้อนเต็มตัว เมื่อเห็นพระองค์ก็กราบลงแทบพระบาทอ้อนวอนว่าพระเจ้าข้าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ย่อมรักษาลูกให้หายได้ พระเยซูเจ้ายื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด พระเยซูเจ้าไม่มาเดินที่นี่อีกแล้วในสมัยของเราและโรคที่พูดถึงโรคเรื้อนนั้น มันก็ถูกกำจัดไปด้วยยา จนเกือบจะทุกหมู่บ้านในประเทศไทยไม่มีคนโรคเรื้อน แต่ที่สำคัญที่ยังมีอยู่แล้วมากขึ้นก็คือโรคเรื้อนฝ่ายจิตนี่แหละพี่น้อง ที่เราดูข่าวจากสื่อต่างๆก็บ่งบอกว่าคนโรคเรื้อนมีมากขึ้นมากขึ้น คือคนที่ เดินไปตามพยศชั่ว ตามคำสั่งของปีศาจ แล้วก็ทำลายไม่ใช่ตัวเองเท่านั้นแต่ทำลายคนอื่น แม้กระทั่งในครอบครัวของตนเอง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราเห็นว่า ต้องได้รับการเยียวยารักษา จากองค์พระเยซูเจ้า เราซึ่งเป็นคาทอลิก มีศีลแก้บาป และศีลแก้บาปไม่ได้มีไว้สำหรับ คนที่อ่อนแอ อย่างที่พี่น้องบางคนคิดคนไปแก้บาปคือคนอ่อนแอแต่คนที่ไปแก้บาปเขาคือคนที่แข็งแรงเข้มแข็งและต้องการที่จะเป็นนักบุญ ส่วนคนที่ไม่เป็นนักบุญนั้นไม่ต้องการการอภัยก็ไม่ต้องการให้พระเยซูเจ้า มารักษา ถ้าโรคเรื้อนคนโรคเรื้อนวันนั้นถ้าไม่มาหาพระองค์ก็คิดว่าเรื่องราวก็จบเหไปแล้วคือเขาจะต้องตายด้วยโรคเรื้อน แต่เมื่อมารับการรักษาเขาก็หาย ดังนั้น เราซึ่งเป็นคริสตังเนี่ย เราจึงต้องตระหนักให้ดีว่าศีลแก้บาปเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ที่อภัยบาปที่เราทำและเรารู้สึกตัวขอโทษต่อพระเป็นเจ้าด้วยจริงใจ ส่วนประโยคสุดท้ายของพระวรสารในวันนี้ก็คือบอกว่า เมื่อ ประชาชนจำนวนมากต่างพากันมาฟังพระองค์และรับการรักษาโรคแต่พระองค์เสด็จไปยังที่สงัดและทรงอธิษฐานภาวนา อยากจะบอกกับพี่น้องว่าในชีวิตของคริสตชนของเราเนี่ยสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสิ่งหนึ่งก็คือการภาวนา เคยมีนัก ประดิษฐ์ ทางด้านวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อจอร์จคาร์เวอร์ เขา ผลิต ผลผลิตได้ตั้ง300อย่าง จาก ถั่วลิสงนี่นะครับ แล้วก็ ในสิ่งเหล่านี้ทั้ง300อย่างเนี่ยพี่น้องถ้ามองดูก็จะเห็น คือแชมพู ก็มาจากเขานี่แหละ แชมพูที่สระผมเนี่ยแล้วก็ยังมีหมึกที่จะใช้ในการพิมพ์นี่ก็มาจากเขานั่นแหละ ถ้ามาดู ชีวิตของเขาแล้ว เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เขานอน แต่หัวค่ำและตื่นประมาณตีสี่ทุกเช้าเลยนะครับ ซึ่งในเวลาตีสี่นั้นคนกำลังนอนกันอยู่แต่เขานั้นตื่นแล้ว เขาบอกว่าขณะที่คนกำลังนอนอยู่เนี่ยฉันก็ไปเข้าไปในป่า และที่นั่นแหละ ในตอนเช้าซึ่งเงียบๆอย่างเงี้ยมันเงียบสงัดจริงๆ ฉันไปเพื่อฟังพระเป็นเจ้าและแผนการของพระองค์สำหรับฉัน คาเวอร์ เลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้า แล้วก็ ตื่นแต่เช้า ไปในที่สงัด แล้วก็ที่นั่นนะติดต่อกับพระเป็นเจ้าพระบิดาแห่งสวรรค์และบิดาของเราเอง ฉะนั้นการค้นพบของเขานั้นไม่ใช่มาจากสติปัญญาที่เขามี แต่มาจากการที่เขา ได้ติดต่อกับพระเจ้าได้มีความเฉียบแหลมมีสติปัญญาในการที่จะทำสิ่งดีๆให้แก่โลก ก็ขอให้เราได้เลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้า ที่จะตื่น แล้วก็ สวดภาวนา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ มีคน บอกกับเราและเราก็รู้ว่าสิ่งนี้เราทำได้ก็ขอให้ทำเถอะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์